สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทย ในคลิปนี้ พี่จินก็จะมาแนะนำเทคนิค และแท็คติค ในการฝึกท่า One Hand on Deadlift One Hand on Deadlift เป็นท่า Powerlifting Strongman ของนักกีฬา Powerlifting ที่เรียกว่านัก Powerlifter นะครับ เป็นท่ายากนะครับ อยู่ใน ตระกูล Deadlift นะครับ ขนาดเราจับสองมือ ก็ยังยากนะครับ อันนี้มือเดียว เทคนิคและแท็คติค ในการฝึกนะครับ จะมี2รูปแบบของการยืนนะครับ รูปแบบที่1ก็คือ เรายืนขาแคบ ใช้รูปแบบ stiff deadlift นะครับ สมมุติว่าเราจะดึง มือทางขวาให้ใช้ ขานะครับหน้าแข้งด้านขวาเข้าไปชิด คาน บาร์เบลอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ นั่งลงไปนะครับนั่งลงไปคือ เราไม่นั่งสุดมากนะครับถ้าเรานั่งสุดแบบ ท่า basic full squat นะครับมันจะลุกขึ้นไม่ได้นะครับ เราก็จะนั่ง ลงไปธรรมดานะครับเหมือนที่เรา ฝึก deadlift ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ก็คือให้เราใช้ ขานะครับในการส่งน้ำหนักขึ้นมา ในจังหวะที่1นะครับ จังหวะที่2คือใช้หลัง จังหวะที่3ก็คือ ใช้แขนนะครับ รูปแบบที่2นะครับก็คือ ยืนแบบขากว้างก็คือ ยืนแบบท่าซูโม่นะครับแบบท่าซูโม่ทั่วๆไป แต่ถ้าเราจะ ดึงมือเดียวนะครับให้เป็น one hand on deadlift ก็คือ นะครับเรายืนแบบขากว้างแบบซูโม่นะครับ แต่รูปแบบนี้คือขาทั้งขาขวาขาซ้ายคือบริเวณหน้าแข้ง ต้องชิดบาร์เบลอุปกรณ์น้ำหนักนะครับ แล้วก็มือที่จะดึงอยู่ตรงกลางนะครับจะเป็นมือขวา หรือมือซ้ายก็ได้นะครับแต่ว่าขาขวา และขาซ้ายนะครับตรงหน้าแข้งต้องชิด คานบาร์เบลอุปกรณ์นะครับใช้ขาส่งน้ำหนักขึ้นมา ในจังหวะที่1เหมือนกับท่า stiff deadlift นะครับ แล้วก็ใช้หลังแล้วก็ใช้มือ ใน จังหวะสุดท้ายนะครับ ถ้าเราใช้มือดึงขึ้นมาในจังหวะแรก มันจะดึงไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้อง ใช้ ขาในการส่งขึ้นมานะครับ และ เราจะต้องควบคุมลมหายใจเข้าออกนะครับ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะห้าม กลั้นลมหายใจเด็ดขาดนะครับ อย่างพี่จินน์JINN ฝึกนะครับก็คือจะไม่ใช้สแตปมือ ก็คือจะใช้แมกนีเซียมทาที่มือนะครับ แล้วก็กำให้แน่นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันการฝึกรูปแบบโดย no strap กำลังเป็นที่นิยมนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักมากๆก็ยังใส่เข็มขัดอยู่ แต่น้ำหนักธรรมดาพี่จินน์JINN ก็ ไม่ใส่เข็มขัดนะครับ แล้วก็ไม่ผูกสแตปมือนะครับ ใช้ แมกนีเซียมทามือนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลองไปฝึกดูนะครับ ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ในการ ฝึกใน2รูปแบบที่พี่จินน์JINN แนะนำนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม